มา ไหนจ๊ะ คุณกันอยู่ไหนจ๊ะ ไหนวะเนี่ยกดยังไงวะเนี่ย มาแล้ว ไหนอะเน็ตไม่ดีหรือยังไงอะ
อะไรนะปะปี
Happy New Year จ้า
Happy New Year เหมือนกันปะปีจุ๊บจุ๊บอยู่สมุย
อยู่ไหนนะ
สมุย
พี่หนอมา Happy New Year Happy New Year พี่หนอแล้ว
อ๋อ Happy New Year เหมือนกัน ได้ยินปะปะปี
อะไรนะว่า
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินทำไมเมื่อกี้ไปจอยละค้างอ่ะ
Happy New Year baby ทุกคนเลยนะครับ
โอเค Happy New Year baby ทุกคนเหมือนกันครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่เอ็นดู ลัคกี้เซเว่นบี
ว้า วพี่เบส Happy New Year ด้วย
พี่เบสปะปีบอก Happy New Year ด้วยปะปีบอก
Happy New Year พี่เบส
ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ปัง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 มากๆ ขอสำหรับ OffGun นะคะพรีเซนเตอร์ 20 ตัว
สาธุ
สาธุ
เอาเจนนี่ปาหนัน
ไหนเจนนี่ปาหนันอยู่ไหนอะเจนนี่ปาหนันไปอุบลหรืออุดรไม่รู้อะ
เจนนี่ปาหนันเขาไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ไปอุดร
ใช่อะไรอุบลหรืออุดรนี่แหละ
ไปอยู่กับเพื่อนๆเถอะ
อะไรนะ
ไปจอยกับเพื่อนๆเถอะ
ปีพูดว่า ปีพูดว่าอะไรนะไม่ได้ยินอะ
บอกว่าไปจอยเลยไปจอยกับเพื่อนๆ
อ๋อโอเค Happy New Year นะจุ๊บๆเจอกันเดี๋ยวกลับไปเจอ กัน
Happy New Year จ้ะ
บ๊ายบาย